วิไลค่ะ 61 ปีค่ะ นี่เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ 430 ค่ะ ยาเกี่ยวกับลดความดันอะค่ะ ดีขึ้นค่ะไปวัดตอนหลังเหลือ 125 ค่ะ
การทดลองผักเชียงดาหรือจิมนีมาที่ยืนยันการรักษาโรคเบาหวาน ลดน้ำตาลในเลือดได้ดี มีดังนี้ 1. งานวิจัยให้อาสาสมัครรับประทานผงผักเชียงดา ก่อนอาหารประมาณวันละ 8-12 กรัม จะสามารถควบคุมน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานให้เป็นปกติได้ งานวิจัยให้อาสาสมัครรับประทานผงผักเชียงดาข้างต้นนี้ เทียบเท่ากับการกินผักเชียงดาอย่างน้อยวันละประมาณ 50-100 กรัม หรือ 1 ขีด ก็สามารถช่วยรักษาโรคเบาหวานได้เช่นกัน จึงสรุปว่าจิมนิมามีสรรพคุณลดน้ำตาลในเลือด ปรับระดับอินซูลินให้สมดุล ช่วยสร้างเนื้อเยื่อใหม่ให้ตับอ่อน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอินซูลิน นำน้ำตาลในเลือดเข้าไปสู่เซลล์ต่างๆ เพื่อใช้เป็นพลังงาน ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดกลับมาเป็นปกติ ข้อมูลเพิ่มเติม ปรึกษาได้ที่ www.liferecovers.com Line ID @liferecovers.